นี่คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าเรือธงของ Ninebot Ninebot Max G3
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ 9NERR อีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาเจอกันอีกรอบนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กับเจ้า Segway Ninebot Max G3 นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นเรือธงอีกรุ่นหนึ่งของทางค่าย Segway Ninebot นะครับ คันนี้เนี่ยมีอะไรที่ดีมาบ้างนะครับ ก็นี่ฮะ มีระบบเตือนการขโมยนะครับ เห็นไหมได้ยินเสียงด้วยขัดจังหวะมากเลยนะครับ โอเคก็นี่ก็คือถือว่าเป็นรุ่นเรือธงของทางค่าย Segway Ninebot นะครับ มีอะไรเด่นๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวก แอปพลิเคชันที่มีฟังก์ชันแบบจัดเต็มนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ที่เขาให้มาแบบจัดเต็มแบบพรีเมียมมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเจ้า Segway Ninebot Max G3 คันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ
ผมว่าต้องพูดกันอย่างนี้ครับ ทุกวันนี้เนี่ยหลายคนเอาเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับหรือว่า e-kick scooter เนี่ยนำไปใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับ เอาไปทั้งเป็นของเล่นนะครับหรือว่าเอาไปใช้งานจริงนะบางคนก็เอาไปเขาเรียกว่าขับไปหน้าปากซอยไปซื้อข้าวอะไรทำนองนั้นนะครับ มันก็สามารถแรงพอแล้วก็วิ่งได้ไกลพอที่จะไปซื้อของนะครับ อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยผมทำงานในเรื่องของอีเวนต์เยอะหรือว่าบางทีไปพวกสนามแข่งรถอะไรเงี้ยครับการที่เรามีสกูตเตอร์อะไรแบบนี้นะมันทำให้เรา ใช้งานแล้วก็ใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องสเปคต่างๆ การภายในห้องแอร์กันก่อนนะครับ ว่าเจ้า Max G3 เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็มีอะไรที่แตกต่างมาจากรุ่นเดิมบ้างนะครับ เจ้า Ninebot นะครับ Max G3 คันนี้นะครับมาพร้อมกับมอเตอร์พละกำลัง 2,000 วัตต์นะครับ ซึ่งทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไวมากๆนะครับตัวนี้ ด้วยพละกำลังมอเตอร์ของเขานะครับเขาเนี่ยสามารถขึ้นทางชันนะครับได้ถึง 30 องศาเลยทีเดียวได้แบบสบายๆเลยนะครับ และตัวรถของเขานะครับก็จะมี Boost Mode อีกด้วย ซึ่งสามารถทำให้เจ้า Max G3 คันนี้เนี่ยวิ่ง 0 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ในเวลาเพียง 2.4 วินาทีเท่านั้นเองครับ เรียกได้ว่าสมัยนี้เนี่ยต้องเขาเรียกว่าเอาตัววินาทีเนี่ยเป็นหน่วยวัดนะฮะเหมือนรถยนต์เลยนะครับว่าเอ้ย0ถึง100เท่าไหร่ แต่สำหรับเจ้าสกูตเตอร์นะครับตอนนี้คือ0ถึง25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใช้เวลาเพียง 2.4 เท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นความเร็วที่ ขับขี่สนุกสนานมากๆอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะเอาออกไปลองข้างนอกกันด้วยนะครับว่า Boost Mode เนี่ยมันเป็นยังไงครับ ด้วยความที่เขาเป็นสกูตเตอร์พรีเมียมนะครับแน่นอนฮะเรื่องอุปกรณ์ต่างๆเขาจะเต็มมาแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ช่วงล่างกันก่อนนะครับโช้คของเขานะครับสามารถปรับ preload ได้ด้วย คือเริ่มเหมือนพัฒนาเหมือนพวกรถมอเตอร์ไซค์และก็รถยนต์แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถปรับค่า preload ได้ว่าให้เหมาะกับสรีระของแต่ละคนได้บางคนตัวใหญ่นะครับ อาจจะต้องปรับให้มันแข็งหน่อยนะครับแล้วบางคนตัวเบาเนี่ยก็ปรับให้มัน นุ่มนิดนึงนะครับเพื่อที่จะรองรับสรีระของแต่ละคนถ้าโช้คไฮดรอลิก 4 ตัวนี้นี่ก็จะช่วยซับแรงสะเทือนได้เป็นอย่างดีครับก็จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าระหว่างขับขี่ได้อย่างแน่นอน แล้วก็จะรู้สึกมั่นคง แล้วก็มีเสถียรภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ในเรื่องของระบบเบรกนะครับเขาก็จะได้เป็น ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าจานเซาะร่องด้วย คือเริ่มเหมือนรถใหญ่ขึ้นทุกทีแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ในตัวคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยก็จะมีผ้าเบรกด้วยนะครับ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแรงมากๆ การที่มีเบรกประสิทธิภาพแบบนี้เนี่ย จะสามารถทำให้เราเบรกได้อย่างมั่นใจครับผม แล้วก็ไม่ร้อนด้วย เพราะว่าตัวจานเบรกเนี่ยมีการเซาะร่องเหมือนแบบรถแข่งเลย ไม่มียางไม้นะครับ tubeless นะครับ ถูกออกแบบมาใหม่ด้วยทำให้มีการเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับเข้าโค้งเข้าอะไรเนี่ยคือมั่นใจได้เลยนะครับว่าจะสามารถยึดเกาะถนนได้อย่างดีนะครับ เพราะว่ายางนี้ก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าสิ่งเดียวที่สัมผัสกับพื้นถนนนะครับ ยิ่งมียางที่ดีเนี่ย เราก็จะขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 597 วัตต์อาวนะครับ ซึ่งสามารถวิ่งได้สูงสุดเนี่ย 80 กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะมีตัวเขาเรียกว่ามาตรฐานกันน้ำด้วยครับ อยู่ที่ระดับ IPX7 นะครับที่ตัวแบตเตอรี่นะ แล้วก็ตัวเครื่องต่างๆเนี่ยก็คืออยู่ที่ IPX6 ก็คือสามารถขี่ลุยน้ำแบบบางๆ หรือว่าขี่ลุยฝนได้เนี่ยคือไม่ต้องห่วงเลยครับ ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าเจ้า Max G3 เนี่ยเข้ามาพร้อมกับ built-in fast charging adapter นะครับ ซึ่งสามารถชาร์จเต็มได้เนี่ยภายในเพียง 3.5 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ อีกทั้งยังรองรับ dual charge นะครับ ชาร์จจาก 0 ถึง 100 เนี่ยเพียง 2.5 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ถือว่าไวมากเลยนะ แบบจะใช้งานนะคือเสียบ แล้วก็ออกไปได้เลยนะครับ ไวมากจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Max G3
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ้ยทำไมมันวิ่งได้ไกลจังถึงเจ้า Max G3 เนี่ยจะใช้แบตเตอรี่และก็มอเตอร์ที่ไม่ได้แรงมากนะครับ ทาง Segway Ninebot เนี่ยเขาได้มีการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ชื่อ SegRange ที่ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยประหยัดขึ้นแล้วก็วิ่งได้ไกลขึ้นครับ
พูดถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับ รถคันนี้ก็จะมีระบบ Abnormality Alert นะครับ ซึ่งมันผสมผสานกับเขาเรียกว่าฟังก์ชันเด็ดของภายในแอปได้นะครับ นั่นก็คือเราสามารถ Custom Sound Effect ได้นะครับ เวลาเรามีคนมาจับสกูตเตอร์ของเรา หรือว่าพยายามที่จะขโมยสกูตเตอร์ของเรานะครับ เราก็จะมีเสียงดังขึ้นมา ซึ่งเสียงที่ผมว่าเนี่ยเราสามารถ custom เองได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้อัดเสียงของผมเข้าไปนะครับ เพียงแค่เราจับนะครับ รถก็จะร้องนะครับ
ขโมย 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 ขโมย
อันนี้คือเสียงที่ผมตั้งไว้นะครับ และผมก็ได้มีการตั้งค่าเสียงเปิดเครื่องด้วยนะครับ นี้ปึ๊บพอไม่มีโทรศัพท์นะครับ เราก็ต้องกรอกรหัสเองได้นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Ninebot Max G3
เนี่ยระบบปลอดภัยนี่คือหลายขั้นมากนะครับ มีทั้งต้องใส่รหัสนะครับ ถ้าไม่มีรหัสก็ต้องมีโทรศัพท์นะครับ ถ้าไม่มีสักอย่างเลยก็ไม่สามารถที่จะขโมยรถของเราไปได้นะครับ แล้วก็มีระบบเสียงอย่างที่ผมว่าด้วยก็คือ เพิ่มความปลอดภัยไปอีกหนึ่งขั้นครับนี่ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆ แล้วก็ปลอดภัยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ยังมีระบบ Apple Find My ด้วยนะครับ เราสามารถค้นหาได้ว่าตัวรถเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับว่ารถของเราเนี่ยจะถูกขโมย ปุ่มตรงนี้นะครับก็เป็นปุ่มแบบ custom นะครับ เราสามารถตั้งเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นไฟผ่าหมากฉุกเฉินนะครับ หรือว่าเป็น Boost Mode ณ ทีนี้ผมตั้งเป็น Boost Mode นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Boost Mode ใช้ยังไงนะครับ เพียงแค่เรากดปุ่มที่เราตั้งไว้ค้างไว้นะครับ แต่ต้องเป็น Sport Mode ก่อนนะครับ ตัวรถ ก็ตั้งไว้ที่ Sport Mode นะฮะ แล้วก็
เนี่ยหน้าจอสวยงามมากครับเราก็กดตรงนี้ค้างไว้มันจะมีเลขเคาน์ดาวน์ตรงนี้ขึ้นนะครับ3วิปุ๊บนี่ก็พร้อมที่จะ boost mode ก็คือ0ถึง25 กิโลเมตรภายใน 2.4 วินาที โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลอง boost mode กันนะครับ แต่บอกเลยว่าอันตรายมากต้องจริงๆต้องใส่พวกถุงมือกับหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ต้องระวังหน้ามันหงายนะ1 2คือเวลากดจะต้องระวัง
ซึ่งผมบอกเลยนะครับเมื่อทุกอย่างรวมกันแล้วนะครับเป็นการรวมตัวได้อย่างแบบสุดยอดมากๆเลยทำให้เจ้า Segway Ninebot Max G3 คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไร้ที่ติจริงๆครับ
ต้องบอกตามตรงนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ฟีเจอร์เด็ดบางส่วนเท่านั้นเองนะครับและยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ MONOWHEEL Thailand นะครับหรือว่าไปทดลองใช้งานจริงได้ที่ MONOWHEEL Thailand ทุกสาขาเลยครับ